คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องที่เป็นตัวแทนจากโครงการ Young Smart PR รุ่นที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะน้องปอเปี๊ยะอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ น้องปอเปี๊ยะเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นหน่อย ชื่ออะไร แล้วก็เป็นตัวแทนจากโรงเรียนอะไรเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอเปี๊ยะค่ะ จิรชยากรแก้ว จากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพิษณุโลกค่ะ
โอ้
สาวเฉลิมขวัญสตรีนี่เอง
โรงเรียน
น้องปอเปี๊ยะคือต้องบอกว่าโครงการเนี้ยน้องปอเปี๊ยะไม่ใช่แค่ตัวแทนของโรงเรียน
ครับ
แต่เป็นตัวแทนของเยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ครับ
รู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ใช่ค่ะ เพราะมันมีหลายคนเลยที่อยากจะมาเข้าร่วมโครงการนี้
อืม
ครับผม
แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มา เป็นคนที่ถูกคัดเลือกมาใช่
อืม อันนี้ขอถามหน่อยพอรู้ข่าวว่าจะมีโครงการนี้เข้าไปที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีคนสนใจประมาณไหน
ก็มีมีคนสนคือตอนแรกครูมาบอกว่าใครสนใจการประชาสัมพันธ์ไหม
อืม
อืม
ไปไปกับครูตามครูไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็ตามไปกับเพื่อนอีกหลายคนเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือมีมีอีกหลายคนประมาณโอ้ห้าหกคนที่ตามไปด้วยใช่ค่ะ
อืมแต่ก็คือเราก็ต้องมีการคัดเลือกมาแล้วเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนโรงเรียนเนาะความรู้สึกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอถามเลยแล้วกันว่าชอบวิชาไหนในการเรียนการสอนเพราะว่าในคลาสของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดหนึ่งเดือนเนาะชอบอาจารย์คนไหนแล้วก็หลักสูตรไหนบ้างครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ที่ชอบนะคะก็จะมีเอ่อเอ่อรายเอ่อวิชา storytelling ของอาจารย์กุ้ง
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่สอนเราเกี่ยวกับเรื่องการเล่าการเล่าเรื่องการพูดอะไรประมาณนี้อะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ อนาคตน้องปอเปี๊ยะอยากจะประกอบอาชีพอะไร หรือว่ามีอาชีพในฝันที่อยากจะทำยังไงบ้างคะ
มีคือสนใจคณะนิเทศค่ะอยากที่ภาษาเราคืออยากเป็นเด็กฟิล์มอยาก
อ
อ
อยากทำ
าเด็ก
ืม
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ฟิล์ม
ครับผมความฝันคือเป็นเด็กฟิล์มเนาะ
อยากทำ
ค่ะ
ใช่ใช่
เด็กฟิล์มเนี่ยคิดว่าการเรียนการสอนที่ได้จากการเป็นพิธีกรการทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังจะไปส่งผลให้กับเราได้ในอนาคตยังไงบ้าง
ได้น่าจะได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าอันดับแรกคือเรื่องของการ storytelling ที่หนูบอกไปก็คือ
อืม
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเขียนการเขียนบทการอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็การสื่อสารก็สำคัญเราสมมุติว่าอยากเป็นผู้กำกับอย่างนี้เลยแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ต
ครั้บ
องสื่อสารตรงนู้นตรงนี้ให้รู้เรื่องว่า
อา
อืม
เฮ้ยฉากนี้ทำอย่างนี้
ครับ
ฉากนี้สีแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือเราต้องมองภาพให้ออกมอง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปถึงว่าพิธีกรหรือว่าคนดำเนินรายการจะพูดอะไรคือเป็นคล้ายๆครีเอทีฟเลยนะอยู่งานเบื้องหลังแบบนี้
ใช่คือ การสื่อสารทั้งหมดคือมันรวมอยู่หมดแล้วน้องต้องทำตั้งแต่การเป็นเบื้องหลังการมาอยู่หน้างานแล้วก็สุดท้ายแล้วพอผลงานออกมาสู่สายตา
อืม ครับ อืม ครับ
ใช่
ทุกคนก็ต้องผ่านเหมือนกันอยากจะให้น้องกล่าวความรู้สึกหรือพูดถึงโครงการนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยากให้คนอื่นเข้ามามีประสบการณ์อย่างกับเราเหมือนกับเราเนี่ยยังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลย
อยากใช่ค่ะอยากให้อยากให้จัดขึ้นมาอีกเพราะอย่างที่บอกไปคือมีหลายคนสนใจ
ครับ
อืม
มากๆมันเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วช่วยช่วยพัฒนาเราขึ้นไปได้ยิ่งขึ้นอีก
ครับผมเดี๋ยวเราทั้งสองคนต้องรอติดตาม
ใช่ค่ะอยากให้จัด
ค่ะ
น้องปอเปี๊ยะในฐานะของแบบว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราอยากจะเป็นเด็กฟิล์มเนาะขอให้เขาเรียกว่าสมดังตั้งใจ
ผลงาน ค่ะ
ค่ะ
นะ
ประสบความ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
สำเร็จขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
น้องปอเปี๊ยะ
ะ
ค่ะ
นะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกครับของน้องๆที่ผ่านโครงการ Young Smart PR ในรุ่นที่หนึ่งครับ